บ้านกี้มาโต๊กนะมาถึงตั้งเนี่ยเลี้ยวเข้าร้านขนมเส้นเนี่ยตกมาล่องละล่างโวฉันมากับฝนดูนี่อี ฉันมากับฝนไม่กินน้ำงิ้วลำลำสักกามฝนตกตาตา หน้าเพิ่นบอกจมไปก็มีประโยชน์บ่เนาะ
เพราะว่าหน้ามันผมใจนะ มันมาเยี่ยมคนอ่ะ
โหอันนี้มันใจหน้ามันกะ
หน้ามันเหมือนกัน
หน้ามันกันแต่มันมันนักนักเนาะ ดีอย่าเข้าหนาวนี่แม่
ก็ออกภาษาก็เราเด็ก
แม่ได้เข้าหนาวละ
อ๋อ
เห็นของที่วันของอวกาศแล้วนะ ให้ของคนนี้ลูกมันแล้วเนี่ย
กินขนมเส้นเจ้ากันต้ง ใกล้ๆบ้านดอยสะเก็ดเจ้า เออแม่น้องจะถามแม่หลายเตื้อละ ขนมเส้นบ้านโอเดสเจียงไฮ้เพิ่นใส่น้ำดอกงิ้วอ่ะแม่ตั้งเจียงใหม่เพิ่นบ่มักเนาะ
อ๋อคนภาษาเจ้า
น้องไปกินหลายร้านแล้วเพิ่นตึมบ่ใส่น้ำดอกงิ้ว
มันยางเนาะ
มันเป็นอย่างก็
มันยาง
อ๋อมันยาง
แต่ถ้าเจียงไฮ้คนหันมากกว่า
โอเดสไปถามพี่สาวพันพี่สาวพันว่าสงสัยมันจะติดเขี้ยวกับเขาเลยมันใส่อีว่ะ
เอาคนมาบ้านเรามันแบบกินเนาะ
เพิ่นบ่นิยมกินหัวงอกมันก็
เวลามาบางคนคนที่เปิดมากกว่ามากคนที่เปิดมาก
อืม
คือหนู
น้องก็ว่าจะน้ำเงี้ยวเจียงใหม่ส่วนใหญ่จัง
เชียงไฮ้ถ้าไปต้องใส่ดองหน่อยรักเนาะ
บ้านน้องใส่ดอกงิ้ว ใส่เลือดแม่แล้วเพิ่นมาใส่บะบะบะนิยมใส่คอไก่นะ
เอาสูตรใช้สูตรมันนี่แหละ
อืม
บางคนหูหู บางคนก็มาขอไก่จะใส่ขอไก่เหรอ
ถ้าไปตังละปูนนี่เพิ่นใส่อย่างก็ ใส่กะทิด้วยนะ
อ๋อ มันเรา
นะเพิ่นใส่กะทิตัวถ้าไปตังละปูนน่ะแต่ละตี้ก็เหมือนกัน ฝนตกดังฮะ
อ๋อวันนี้วันหยุดเลยเนาะ
แม่น เออฝนเป็นยังละ
พักผ่อน
แล้วแม่ลูกตะไดมาเจ้า
ก็
แม่ห้ามฝนลูกไหนมา
ลูกก็หลังนี่เจ้า
อืมใช่เนาะ
อ่ะ ก็เข้ามาหรือเขามามาทางตหลัง
อ๋อ เข้าก็เอางามเนาะเข้ากลางตรงงามฮะ
เข้า โอ้โห
มาเดี๋ยวเปิ้นเอาเข้าเกี่ยวเอออย่างว่าเอาคนไปเกี่ยวเข้าก็ว่าเปิ้นใจรถแน่
เดี๋ยวคนใช่รถนะเป็นเหรอว่า
แล้วมันแจ้อีหยังใดอ่ะ
โอ้ไม่ลงได้หรอ
กะรถมันลงเกี่ยวย่ะ
อ๋อ
อืมสมัยประเดี๋ยวนี้เปิ้นเกี่ยวเข้าเปิ้นบัดนิยมเอาคนแล้วนะเจ้าเปิ้นนิยมเอาเครื่องเกี่ยว
เอาปืนนี่นักๆเหรอ
เนาะเหล้ายาป่าปิ้งเหรอหมอบอก
มาเสียหาย โอ้เสียแล้วแล้ว
พักกฐิน
ต้องเลี้ยงแต่ว่าเป็นตา
เสียงดังนะเจ้าฝนตกนะเจ้าเสียงดังเนอะ
อ่ะ เขาเขานั่ง นั่งนี่ก่อน แล้วหนึ่ง ไม่ว่าเข้าพักสีสี ไม่ว่าเข้าพักสีสีในว่าที่ไหวเนี่ยเขามาเขามาเขามา
กูเจ้าก็กินมากันกินทุกวันนะเจ้า กินน้ำเงี้ยวทุกวันนะแต่ไม่ได้ถ่ายลงกบเพิ่นก่าย ช่วยกันคอมเมนต์สักคอมเมนต์สองคอมเมนต์ใกล้โอเด็ตกินขนมเส้นกออินะเจ้า ใกล้โอเด็ตกินขนมเส้นกอนะเจ้าคอมเมนต์กันมาตัวเอง
คือเขาบอกว่าเหมือนกันนะ เดี๋ยวอาจารย์รอบ้านอาจารย์ครับ แต่เขาไม่ได้หรอก เขาก็ต้องมีสีนี้เลยนะ ก็ต้องอยากนะ